สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ News Normal สารพัดช่างเพชรบุรี อยู่กันที่โลตัสสาขาท่ายางทาวน์จังหวัดเพชรบุรีนะคะ วันนี้เรามาออกหน่วย Fix IT Center ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน วิทยาลัยสารพัดช่างจัดขึ้นที่โลตัสสาขาท่ายางค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศภายในงานกันนะคะ ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะลองมาสัมภาษณ์ท่านประธานในงานนะคะ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับโครงการนี้บ้างคะ
การนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่สามารถส่งเสริมวิชาชีพให้ แล้วก็ประชาชนก็จะได้รับประโยชน์ในส่วนที่ว่าเรามีบริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งเป็นการช่วยเหลือรัฐบาลไปส่วนหนึ่งที่สำหรับประชาชนที่มีรายจ่ายมากขึ้น แต่ว่าถ้าเราได้รับบริการจากตรงนี้ ก็จะได้ ผ่อนคลายช่วยเหลือตัวเองได้เยอะนะครับในส่วนตรงนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ แล้วท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับโครงการนี้บ้างคะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์กับชุมชนนะครับ ช่วยเหลือในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับ แล้วก็ช่วยชาวบ้านแล้วก็น้องๆเนี่ยได้ฝึกทักษะอาชีพในตัวนะครับก็ถือเป็นโครงการที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะครับ ได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ตอนนี้อยู่ในส่วนของการบริการตัดผมชายและหญิงนะคะ อยู่กับคุณครูผู้สอนนะคะ คุณครูกัญญากรตุ่นสอน และคุณครูธนพรเอี่ยมสิริ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะคะ วันนี้ในการบริการตัดผมชายและหญิงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็พานักศึกษาออกมาตัดผมหญิงชายนะคะ ที่โลตัสท่ายางใช่ไหมคะ ก็ มีคนมาบริการ บ้าง แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยพานักศึกษาระยะสั้นทั้งหญิงและชาย มาค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณครูเปียวมั่งค่ะ
พาเด็กมาฝึกฝีมือค่ะในการตัดผมจากที่เคยเรียนทฤษฎีในห้องเรียนมาทีนี้ก็จะได้ลงปฏิบัติบนหัวจริงอะค่ะกับลูกค้าจริงๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกับผู้ใช้บริการกันบ้างนะคะ ว่าวันนี้มาใช้บริการที่การออกหน่วยของเราแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีค่ะ ช่างมือเบาหนีบผม โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้อยู่ในส่วนของการบริการสอนทำขนมคัพเค้กนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ผู้ที่มาใช้บริการกันค่ะ
ให้ได้เดี๋ยว
มาใช้บริการแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
อุ้ยทำไม่ได้ยังไงอะ
ดีค่ะ รู้สึกว่ามีเป็นกิจกรรมที่ดีค่ะ
ค่ะ
สามารถแบบ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบคัพเค้กของตัวเองได้ค่ะ
ต่อไปเป็นคุณครูผู้สอนนะคะ ครูนุ้ยคะ
สวัสดี
วันนี้สอนทำอะไรคะ
แต่งหน้าคัพเค้กค่ะ
มีหน้าอะไรบ้างคะที่เตรียมมาให้ใส่
มีหน้าอะไรมั่งก็มีท็อปปิ้งนะคะ มีเยลลี่ มีช็อกโกแลตชิพ แล้วก็มีผงโรย <laughs> ผงโรยค่ะ อันนี้แต่งหน้าเค้กได้ตามสบายเลยนะคะ ไม่มีแบบว่า
อันที่เสร็จแล้ว
ไม่มีแบบ fix นะคะ ว่าเราจะแต่งแบบไหนตามไอ้นี่เลยค่ะ ตาม
ความคิดสร้างสรรค์
สไตล์เลยค่ะ ใช่
โอ้
อันนี้คือตัวอย่างที่เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ เชิญทำได้เลย
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาทำสมมติยืม
อย่างนี้ขาดทุนเลยเนี่ยหนู
นี่ค่ะขนมของเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น่ากินมาก เดี๋ยวขอแอบไปกินก่อนนะคะ
ตากล้องฉันอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในส่วนของการบริการซ่อมค่ะ ตอนนี้จะมีบริการถ่ายน้ำมันเครื่อง ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์และซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่จุดรับลงทะเบียนนะคะ ผู้มาใช้บริการสามารถนำสิ่งของมาลงทะเบียน โดยใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวนะคะ ลงทะเบียนและนำสิ่งของไปซ่อมที่จุด ต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับท่านรองผู้อำนวยการยุพานาหนองตูมนะคะ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาค่ะ เรามาคุยกับท่านสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานะคะ นางสาวยุพานาหนองตูมนะคะ ตามที่พิธีกรสุดสวยเราได้แนะนำไปแล้วนะคะ วันนี้ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานะคะ จัดโครงการ Fix It จิตอาสานะคะ ณโลตัสสาขาท่ายางนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ซุ้มนะคะในการ บริการเครื่องซ่อมบริการเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ รับซ่อม ทั้งเปลี่ยนถ่ายอะไรนะคะ ตอนนี้มีพัดลมนะคะ มีพัดลมมาให้เราดูแลนะคะ แล้วก็บริการประชาชนนะคะ โดยนำโดยหัวหน้างานของเรานะคะ คุณครูอิทธิพลค่ะ หัวหน้างานโครงการ Fix It นะคะ จิตอาสาที่เรามาออกบริการในวันนี้นะคะ นำโดย แผนกช่างไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีเด็กๆนะคะ เด็กๆ ปวช1 bye bye ทักทายกล้องหน่อยค่ะลูก นะคะ เด็กปวช1นะคะ แต่สามารถที่จะซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าได้เบื้องต้นนะคะ เชิญชวนนะคะ ประชาชนที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆณโลตัสสาขาท่ายางเนี่ยมาใช้บริการกับเราได้นะคะ วันที่ 15 ถึง 16 เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นนะคะ บัตรประชาชน 1 ใบนะคะ สามารถที่จะซ่อมทั้งรถจักรยานยนต์นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยางอะไหล่เล็กๆน้อยๆเราซ่อมบริการให้ฟรีนะคะ ในด้านในสาขาโลตัสท่ายางก็จะมี การแต่งหน้าคัพเค้กนะคะ แล้วก็มีสอนตัดผมเสริมสวยสามารถมาใช้บริการได้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ฟรีนะคะ บริการโดยวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ข้างวัดเขาบันไดอิฐหลวงพ่อแดงนะคะ เชิญชวนทุกๆท่านค่ะ สวัสดีและก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ผู้มาใช้บริการกันบ้างนะคะ วันนี้นำอะไรมาซ่อมคะ
พัดลมค่ะ2ตัว อีกตัวไม่ติดอีกตัวเสียงดัง
ค่ะ
เห็นในเพจของโลตัสเขาบอกว่าจะมีซ่อมก็เลยมา <laughs> รีบมา
อ๋อค่ะ
จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ <laughs> อันนี้ซ่อมฟรีใช่ไหมคะ
ค่ะ รู้สึก ใช่ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงเกี่ยวกับโครงการนี้บ้างคะ
ดีค่ะลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ช่วยซ่อมได้ไม่ต้องเสียเงินด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้น้องเรียนมาด้วยใช่ไหมคะเพื่อมาใช้
ใช่ค่ะ
ชีวิตจริง
ใช่ค่ะฝึกประสบการณ์ค่ะ
ค่ะทำให้จริง ค่ะ
ยังไงฝากประชาสัมพันธ์ให้กับคนอื่นให้เอาของมาซ่อมได้อีกนะคะ
ได้ ค่ะมีกี่วันคะ2
ขอบคุณค่ะ
วันนะ
2วันค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในจุดบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เรามาคุยกับคุณครูผู้ พานักเรียนมาให้บริการกันดีกว่าค่ะ คุณครูคิมค่ะ
สวัสดีครับ ครับก็เป็นบูธแผนกช่างยนต์นะครับ ก็วันนี้เรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสำหรับรถจักรยานยนต์และก็ตรวจเช็คเบื้องต้นครับ ขณะนี้ก็กำลังทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับให้กับรถ ฮอนด้า2คันฮอนด้าแล้วก็ยามาฮ่า1คันนะครับเราก็จะมี จำนวนนะครับแต่ละวันแต่ละวันนะครับสำหรับผู้ที่จะมาเข้ารับบริการนะครับก็ฝากนะให้ เข้ามาที่ศูนย์เรานะครับช่วงเช้านะได้เลยนะครับระหว่างรอเรามีกิจกรรมอื่นๆอยู่ภายใน โลตัสนะครับให้ ผู้มารับบริการของเราได้นะครับเข้าไปใช้บริการรอนะครับก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้อยู่กับท่านรองผู้อำนวยการอำนาจสิทธิรักษ์นะคะ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการค่ะ เราจะมาคุยกับท่านสักนิดค่ะ รู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับโครงการนี้บ้างคะ
อ๋อดีครับก็คือ ขอถือไมค์เองแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
ก็โครงการ Fix IT นะครับ ก็จะเป็นโครงการที่เราเรียกสั้นๆนะครับเป็นนโยบายของสสของเรานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็คือ โครงการนี้เป็นโครงการซ่อมสร้างนะครับเพื่อให้ชุมชน เรา ปีนี้เราก็ออกได้ศูนย์เดียวนะครับศูนย์เดียวก็คือศูนย์ที่ อำเภอท่ายางนะครับโลตัสท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับมาในห้างเลยนะครับ ก็นักเรียนของเราก็จะได้ฝึกนะครับฝึกได้หลายๆด้านนะครับทั้งทักษะนะครับแล้วก็เรื่องการให้บริการนะครับของ ที่ออกมานะครับที่ออกมาทั้งชุมชน นะครับจะมีตัดผมมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมีซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็มีการทำคัพเค้กนะครับขนมคัพเค้กเนี่ยครับ เนี่ยตัวอย่างนะครับตัวอย่างนะครับอันนี้ก็มาทำกันในห้างเลยนะครับ มันอาจจะเป็นการ ที่เราได้ออกมาเป็นครั้งเป็นคราวนะครับแต่เราก็ได้ แสดงถึงศักยภาพของ วิทยาลัยนะครับที่สามารถ ออกมาสู่ ชุมชนได้นะครับ และสร้างอาชีพได้นะครับ พอเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับใครที่ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจทางวิทยาลัยสารพัดช่างนะคะ ช่อง YouTube วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ